อืม ชินจังแน่เลยชุดแดงอย่างนี้ โอ้ ลองสวมหน้ากากแอคชั่นเลยโอ้ยสานฝันวัยเด็กมาก โอ้ เฮ้ยแต่ชอบทรงผมมิซาเอะมากที่แบบ จะเอียงไปทางเนี้ย สวัสดีครับพบกับ Overload คนเดียวแล้วนะคะวันนี้เราจะมา reaction ภาพยนตร์ Live Action ของชินจัง Crayon Shin-chan นั่นเองซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นหนังสั้นภายใต้แบรนด์ Coca Cola ซึ่งจะเป็นสินค้าที่เป็นชาที่แบบ ดื่มได้แบบไม่มีคาเฟอีนมีแร่ธาตุอะไรอย่างนี้ซึ่งทำออกมาเป็นทั้งหมดสามตอนโดยที่ไม่ได้มีซับอิงและซับไทยเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแปลอัตโนมัติ ดูกันว่าเอ๊ะเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะอ่ะก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาเลยไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยววันที่ห้าพฤษภาก็จะเป็นวันเกิดชินจังด้วยเออก็เดี๋ยว มาดูหนังสั้นสามตอนนี้กัน พร้อมๆกันดีกว่าใครดูแล้วบ้างรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะไอตอนแรกเราก็นึกว่าเฮ้ยเขาจะทำออกมาเป็นภาพยนตร์ยาวซะอีกอ๋อเป็นภาพยนตร์สั้นแล้วเป็นแนวตั้งด้วย เฮ้ยตัวกิกี้ เรียกหน้ากากแอคชั่นแน่เลย อ่าเสียงหัวเราะหน้ากากแอคชั่น โอ้ยหน้ากากแอคชั่น อืม ชินจังแน่เลยชุดแดงอย่างนี้ วายสตาร์ทอ้าวเขาอ๋ออายุยี่สิบห้าไง
小原、仕事戻って。あ、
อืม
はい。
มาตอนที่หนึ่งกาน้ำ กาต้มน้ำอะไรสักอย่าง
午後もよろしくお願いします。
อ๋อเป็นพนักงานแบบว่าขนส่ง อืมมีซาเอะปะ
お疲れ様です。
お疲れ様です。
これ、
อ่าได้เห็นแบบเบื้องหลัง ของหน้ากากแอคชั่น
お兄ちゃんも飲み。
โอ้ยนี่ไงชา ในแบรนด์โคคาโคล่า
おお、いい飲みっぷり。
しみるなあ。
โอ้โห
ですなあ。
โอ้ยช็อตดีมาก
午後もよろしく。
ほい。もう。
มีรูปวาดสมัยก่อน โอ้ ลองสวมหน้ากากแอคชั่นเลยโอ้ยสานฝันวัยเด็กมาก แล้วเขาทำชุดดีอ่ะ อ๋อ อ๋อแล้วก็ส่งไปในกลุ่มครอบครัว <laughs> ฮิโรชิ
あいつ。
何これ。もう全然仕事してないじゃない。
<laughs>
わーはっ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 は。
ไม่น่ารักว่ะไม่ไม่ทิ้งลายเลยอ่ะ อ่า
野原。
ほ、ほい。
น่ารัก
あ、
どうしたお前。
いや、なんでもないです。
ほほいって言った。
<laughs>
อืม อ่าจบไปแล้วสำหรับตอนแรกนะคะอ่าสำหรับตอนแรกก็คือชินโนสุเกะมาทำงานที่เป็น staff ส่งน้ำในงานอีเวนต์ใช่ไหมซึ่งเขาก็มีไลน์เด้งขึ้นมาจากแม่บอกว่าจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเตรียมทำอาหารเย็นหรืออะไรสักอย่างแล้วอยู่ๆแบบมิซาเอะก็ไปเจออะไรแบบ ดีๆมาก็คือแบบไปค้นเจอของของลูกที่เอาวาดรูปมาก็เฮ้ยนี่เจออะไรแบบ ตลกตลกด้วยแหละอะไรเงี้ยก็เป็นภาพวาดสมัยเด็กๆเนาะเออแล้ว แล้วเหมือนกับว่าชินจังก็แบบเออ นึกสนุกว่าเจอเคยเจอหน้ากากแอคชั่นหรือเปล่าผมเจอที่ทำงานด้วยเสร็จแล้วก็ส่งรูปตัวเองไปในกลุ่มบ้านเออตลกดีแล้วทุกคนก็ไปทำงานได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออนี่ไม่ได้ทำงานเลยใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะเออ อ่ะก็มีความแบบว่าน่ารักแล้วก็ชอบ character ของนักแสดงที่เขาเล่นนะมันเหมือนชินจังจริงๆเหมือนแบบ ชินจังเออแต่แค่แบบโตขึ้น เออก็เดี๋ยวมาดูตอนสองกัน
はい。はい。あ、こちらこそ。はい。
อ๋อฮิโรชิ
とんでもございません。はい。はい。今後ともよろしくお願いいたします。はい。はい。失礼します。
โอ้ยกดน้ำ
あ、
เอา ตก
し今月これしかないのに。ああ。
<laughs>
あのボール遊びは。
アクション仮面参上。わあはっはっはっは。いいから早く助けなさいよ。
小さい頃のしんのすけ。
ชินโนสุเกะตอนเขายังเด็กๆ เออแอคชั่นบีม
最近全然連絡よこさねえな。
เว้ย อ๋อ
さすがみ。
คือสามมุมมองปะ มุมมองชินโนสุเกะฮิโรชิแล้วก็มิซาเอะ
かねたか。お、
<laughs>
あいつ。
危ない。
โอ้
おって。
ごめんなさい。大丈夫ですか？
แม่ของ ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ เอาแหม ใครเนี่ย
全く問題ございません。
ごめんなさい。
เกลียด character character แบบ เออเจ้าชู้เหมือนเดิม
俺も。
ทำงานอยู่ครับ
野原一家、ファイヤー。
わあははは。
ってな。
อ่า จบ อ๋อ ก็จะเป็นสามมุมมอง สามในมุมของแต่ละตัวละคร แต่ชอบชอบ character พ่อที่แบบเออพอเห็นสาวสวยๆก็ <laughs> จะชูเหมือนเดิม ยิ้ม ยิ้มแฉ่ง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนสามกันต่อเลยนะครับ ซึ่งก็คือเป็นในมุมของมิซาเอะอุ้ยจริงๆอยากเห็น อยากเห็นชิโร่กับ เอ่อ น้องน้องสาว
もう、物多すぎ。
อืม
お、片たたたたき券。
อ่ะ
懐かしい。既読する。まったく。返信しなさい。ダメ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 。またうざがられちゃう。連絡は最小限に。最小限に。
อืมเฮ้ยมีคนมา
はーい。
จะส่งอะไรอ่ะ
にゃーん。
อ๋อชุด
私モデルみたいじゃない？
อ๋อไปสั่งชุดมาเหรอเฮ้ยแต่ชุดสวยนะอุ้ยลดราคาหกสิบ
かしら。しばらくお肉はなしね。
อุ้ยชอบเสียงเลยนะเสียงแบบที่คิดอ๋อดื่มชา
しんのすけ、元気にやってんのかしら。
โอ้ เฮ้ยคุ้นๆเดี๋ยวขอไปดูในฟูจิอาจจะมีเฮ้ยต้องลองละ
おもちゃ箱。
อืม เฮ้ย
これは捨てらんないな。
<laughs> โมเดล โมเดลหน้ากากแอคชั่น อ่านี่ไง
うわー、懐かしい。
แล้วก็ถ่ายส่งไปในกรุ๊ป เฮ้ย แต่ชอบทรงผมมิซาเอะมาก ที่แบบ จะเอียงไปทางเนี้ย
うざいか？
คิดถึงแล้วน่ารำคาญ
うざくてもいいや。
อ่า โอ้ยชอบการแบบ <sighs> แบบสดชื่นสดชื่น
え？何これ？
<laughs>
<laughs> もう全然仕事してないじゃない。あ。
อ๋อแล้วก็ใส่เออถ่ายของตัวเองบ้าง อ่า
うん。うん。
<laughs> แต่งแต่งรูปเหมยตู
あ、ひまわり。あ
ฮิมาวาริ <laughs> อ๋อฮิมาวาริมาละโอ้ยได้เห็นชิโร่ไหม
あ、忘れてたご飯。あ、今あげるね。ちょっと待ってて、待ってて。あ、
อ๋อโอ้ยไม่เห็นหรอ
もうなんで忘れるかな。
โอ้ยโอ้ยมีน้องมาด้วยเออแปลแปลว่าน้องโอ้ยอยากเห็นน้องด้วยอ่ะ ก็ จบไปแล้วนะสำหรับสามตอนเอ้ย น่ารักคืออยากดูเป็นแบบยาวอ่ะอืม แล้วก็อุ้ยมีชุดนอนด้วยอุ้ยชุดนอนด้วยเออแล้วบ้านคือแบบใช่เลยอ่ะคือ character บ้านใช่ character ทรงผม makeup เออใช่ใช่หมดเลย รู้สึกว่าถ้าทำเป็นยาวก็น่าจะดีนะอยากเห็นเหมือนกันในเวอร์ชันที่แบบว่า ชินจังอายุสิบห้าปีแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็ยังไงก็สามารถไปดูทั้งหมดสามตอนได้ที่ Coca Cola ญี่ปุ่นนะคะก็เป็นช่อง Coca Cola ของเชแปน ก็ไปดูกันได้นะเป็นตอนสั้นๆแล้วก็สามารถไปดูการ์ตูนกันได้นะคะที่ ช่องชินจังเนาะเขาก็มี channel อยู่ยังไงก็ฝาก reaction เราด้วยนะคะบ๊ายบายเราเจอกันใหม่กับคลิปหน้า